จ้าเอ๋จ้าเอ๋ครูนันมาแล้วจ้ะครูนันมาแล้ว ครูนันจะมาทำอะไรให้กินคะเนี่ยเจียวไข่ใส่ผักหวานค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะคุณเพื่อนค่ะช่วงนี้ผักหวานกำลังออกค่ะ โอเคนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ กระเทียมบ้านครูเยอะค่ะ ช่วยเกษตรกรเรานะคะ เกษตรกรเราน่าสงสารค่ะ ช่วยเขาซื้อค่ะ เขาไม่เอาเปรียบเราหรอกค่ะ มีแต่เราเนี่ยแหละค่ะไปเอาเปรียบเกษตรกรนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆครูตั้งกระทะไว้นานแล้วกระทะร้อนเอากระเทียมลงเลยค่ะ เห็นไหมคะ กระเทียมเยอะๆค่ะ มันจะหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ กระเทียมเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ไฟแรงๆเลยค่ะกระเทียมเนี่ยไฟแรงๆเจียวไข่ไฟแรงๆนะคะ เจียวไข่ก็ปรุงรสให้แซ่บเวอร์ตามใจชอบเลยค่ะ บีบมะนาวด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ไข่เจียวฟูค่ะเพื่อนๆค่ะ บีบมะนาวนะคะเคล็ดลับทำให้ไข่ฟูคือบีบมะนาวแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่อย่างอื่นด้วย ที่เพื่อนๆชอบนะคะ ใส่มิกกี้ เหมือนอันชมพูนี่ก็ได้ชมพู่ก็ได้ค่ะ ชอบมิกกี้อะไรนะคะ ตอนนี้กระเทียมก็เหลืองอร่ามแล้วนะคะ คุณครูเทเหลืองยัง จะยาวไหมนี่ ยาวไหมนี่ เอาเทไข่ลงเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะนี่ กระทะแบบนี้ก็ไม่ work เท่าไหร่เป็นกระทะสมัยใหม่นะคะถ้ากระทะยากคุณ work ฟูบุ้มเลยเพื่อนๆเลย นะคะ เดี๋ยวครูก็จะเจียวแล้วจะกลับแล้วก็จะมาโชว์อีกครั้งนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บมากินนำกันเด้อ กลับอีกด้านหนึ่งมานะคะนี่ รักนะจุ๊บจุ๊บมากินกับคุณครูนันเด้อ เจียวไข่ใส่ผักหวานกับ มะเขือเทศค่ะ สู้ๆเด้อท่านผู้ชมที่รักอย่ายอมแพ้ทุก ทุกเหตุการณ์ค่ะครูทำสนุกสนุกค่ะครูไม่ซีเรียสค่ะเพื่อนๆค่ะคนไหนที่ยังไม่ไปดูครูจะไปดูทุกคนนั่นแหละค่ะครูจะตามทุกคนนะคะ บางทีครูทำเยอะครูชามือค่ะเพื่อนๆ ครูชามือครูแต่ว่าครูชอบทำคลิป <laughs> ครูก็เลยส่งบ่อยไม่ว่ากันนะคะทำสิ่งที่ชอบค่ะจุ๊บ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 อีกครั้งนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บนะคะ